ไม่เคยเจองูไง เพราะงูที่ออสเตรเลียก็แบบ ฉกแล้วตายเลยนะ งูที่นี่มีพิษร้ายแรงนะครับคนสวัสดีเช้าๆนะครับ ที่เกาะแทสเมเนียออสเตรเลียนั่นเองเนาะตอนนี้ก็เดวิดเป็นคนขับรถนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ เราจะไปไหนเอ่ย
Tasman Peninsula.
เมื่อวานฝนตกนะครับ ตอนเย็นเนาะเราจะไปกินอาหารไทยเสร็จแล้วก็กลับมานอนเลยนะครับ ไม่ได้แบบทำอะไรเนาะเพราะว่าเหนื่อยนะครับ ขับรถ 4-5 ชั่วโมงเมื่อวานนั่นเองนะครับ ก็ เนาะ วันนี้ก็ไป เที่ยวนะครับในเกาะนั้นแทสเมเนียนั่นเอง เดวิดกำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับ is here เติม ของ BP นะครับที่นี่ลิตรเท่าไหร่เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มองไม่เห็นนะครับฝั่งโน้นเนาะก็ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามาเติมนะครับ เพราะว่าขับประมาณ 3-4 วันแล้ว เพิ่งจะเป็น น้ำมันเพิ่งจะหมดนะครับ รถMitsubishi ASX นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ใกล้ๆกับพอร์ตอาร์เธอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนว่า เป็นสถานที่โบราณเก่าๆนะครับ ที่แบบว่าเคยแบบ มีแบบว่านักโทษเนาะที่คุมขังนะครับ และแบบ ตอนนี้ก็จะมีหมานะเป็นรูปปั้นหมาเนาะ และแบบหมาคอย ป้องกันนะไม่ให้คนแบบหลบหนีจากการคุมขังนะ จากเรียกว่านะผู้คุมขังแต่ก่อนเนาะ หรือว่านักโทษนั่นเองนะครับ แล้วแบบว่ามีทหารแบบ มีหมาคอยไม่ให้นักโทษหนีนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นหมาดุเนาะ มีโซ่ล่ามไว้นะครับ มี 2-3 ตัว เป็นเรื่องราวเก่าๆนะครับ เรื่องเก่าๆ เก่าแก่เลยนะครับ ถ้ามองไปฝั่งโน้นก็จะเห็นไหมเอ่ย นั่นก็คือ ทะเลสาบนะครับ เดินมาเมื่อกี้นะเจองูด้วยนะ แบบ แล้วงูแบบ นอนอาบแดดอยู่ที่ตรงทรายอ่ะ ถ่ายไม่ทันผมกลัวเมื่อกี้นะครับ แบบ <laughs> ไม่เคยเจองูไง เพราะงูที่ออสเตรเลียก็แบบ ฉกแล้วตายเลยนะ งูที่นี่มีพิษร้ายแรงนะครับ นี่ได้ไปอยู่ตรงนี้นะครับ ทรายเหรอ ทรายก็โอเคนะ quite black but
Yeah, sort of black, very clean black sand.
it's clean ใช่ใช่ เป็นทรายแบบ ทรายสีแบบดำๆแบบ แต่สะอาดนะครับ สะอาด มีคนเล่นเซิร์ฟด้วยนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆ เนี่ยน้ำมาแล้วนะ ชายหาดใช้ได้เลยสวยใช้ได้ แต่เนี่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ยเดวิดใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะ หนาวใช่ไหมโค
Oh, I wouldn't go in the water. <laughs> It's too cold just standing here.
ใช่ คือแบบคนเล่นเซิร์ฟเขาไม่หนาวกันเหรอ เนี่ย อย่างผมนี่ใช่ไหม เนี่ยแจ็คเก็ตอะหนาว
Yeah.
ใช่ นั่นเองนั่นแหละครับ นั่นแหละบรรยากาศรอบๆนะครับใน
Eagles Hawk Neck.
โอเค นั่นแหละครับ ไปที่อื่นต่อนะครับ เดี๋ยวผมถ้ามีงูเดี๋ยวไม่ดูงูนะ กลัวงูอ่ะ ดำๆเมื่อกี้ น่ากลัวมาก
Make a lot of noise if you go up here. Go scare the snake.
I am scared.
All right.
กลัวงู
Let's go quickly.
Let me film them.
Don't film them. You just go. Keep going. Quick.
แต่นั่นไงดำๆนั่นน่ะ
Snake.
โอ้ยน่ากลัวมาก นอนอาบแดด อยู่ออสเตรเลียหลายปีไม่เคยเจองูเลยนะครับ ฝั่งโน้นไงที่แบบว่าเราเดินออกมาจากชายหาดแล้วเจองูอ่ะ หินเนาะที่แบบน้ำตัดนะครับ น้ำตัดน้ำกัดเซาะแล้วเป็นร่องๆอย่างนั้นนะ ผมก็แบบมาแล้วแบบนั่งแบบถนนคดเคี้ยวใช่ไหมผมก็แบบเดวิดฉันของีบนิดนึงนะ <laughs> เดวิดก็เป็นคนขับเนอะ so you หลังจากนี้เราก็ขับรถนะครับไปที่โฮบาร์ตเนาะน่าจะขับประมาณสักชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับแถวนี้นะครับเราก็เดินมานะครับบ่อยๆอยู่นะแล้วก็แบบมากินอาหารเช้าเนาะ we come here around here for breakfast
Oh, we had breakfast once. Yeah.
ใช่นะครับอาหารเช้านั่นเองนะครับที่นี่เลย ก็โฮบาร์ตเนี่ย it's not new for us.
No, we've been many times.
<laughs> We come here often. มาคือมาบ่อยมาก ถ้าใครไม่รู้นี่คือที่จอดรถนะครับ ก็จะมีมิเตอร์อยู่นะครับ จ่ายผ่านเครดิต จ่ายผ่านเงินสดก็ได้นะครับ มาเดินไปต่อเลยเนี่ย โอ้ยผับนี้ก็เคยมาอยู่นะครั้งหนึ่งนะครับ เนาะ ตอนปีที่แล้วอ่ะเราแบบ ตอนปีใหม่เนาะเรามาฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นก็จะแบบมีผับมีร้านอาหารเปิดเนาะ นะครับ ก็ นั่นแหละครับตอนนี้ก็มาย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ไม่เปิดนะครับ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่า set up เห็น set up ทุกอย่างแล้วนะครับ <laughs> So fun <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน่าจะคล้ายแบบ สกูตเตอร์นะ สนุกกันใหญ่เลยนะครับ โอ้เด้นี่ครับบรรยากาศสลามังกา นะครับเนาะ ช่วง2 ทุ่มนั่นเองนะครับ ว้าว คืนนี้คือเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะไปกินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมเนาะไม่ได้กินนะครับ We didn't eat any Japanese.
Couldn't get in.
No, we didn't eat any Japanese food.
They turned us away.
ใช่นะครับ ก็คือเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ ไปถึงร้านเต็ม ลูกค้าเต็มร้านคือแบบว่า ชั้นลูกค้าเต็มร้านก็ we didn't eat inside ก็คือเหมือนว่า ค้า เต็ม
We sat outside a pub.
ใช่นะครับ ก็คือเหมือนว่าไม่ได้ไปกินนั่นเองนะครับ ก็เลยเดินแล้วก็ไปกินอาหารที่ผับนะครับ เป็นแบบ pub food นะครับ เหมือนว่า fish and chip แล้วก็สเต็กนะครับ David, what do you have?
Fish and chip.
ใช่ fish and chip นะครับ <laughs> ก็เป็นปลาทอดนะครับ ของผมก็เป็นสเต็กสเต็กเนื้อนะครับ ก็ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ ก็แบบ ก็เป็นผับสไตล์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษเนาะ นั่นแหละครับก็นั่งอยู่แป๊บหนึ่งนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับที่พักนะครับ อากาศเย็นไหม Are you cold?
Yes, I'm very cold now because I've been sat out.
หนาว หนาวมาก <laughs> เป็นอีกวันหนึ่งใน โฮบาร์ตทัสมาเนียนะครับ เกาะทัสมาเนียนั่นเอง
It's a cute city. I like it.
ใช่ เป็นเมืองน่ารักนะ
It's cold though.
เมืองไม่ใหญ่ อากาศเย็น ก็คือแบบคล้ายๆสกอตแลนด์ไหม You think?
It's the middle of summer and it's cold.
No, you think it's Scotland นะ
Oh, similar maybe. Some
นิดหน่อยไหม
sort of old buildings, yes.
ไม่ก็คือเมืองไม่วุ่นวายอะครับ เมืองแบบ พอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
It's the second oldest city in Australia,
ใช่นะ ครับ
after Sydney.
ก็คือเป็นเมืองเก่าแก่อันดับ2รองจากซิดนีย์นะครับเนาะนี่เลยนะครับบรรยากาศกำลังเดินขึ้นไปนะ <laughs> so walk up to the hill <laughs> เดินขึ้นแบบเนินนะ
I remember this from last year.
ใช่แล้วแบบนี่ครับโรงแรมที่ขึ้นใหม่นะครับ แล้วบรรยากาศกลางคืนนั่นเองนะครับ นั่นแหละครับทุกคน เนาะ ก็เราอยู่ tomorrow is full day, yeah.
Yeah.
ใช่นะครับ นั่นแหละ ก็ เรากลับที่พักกันก่อนแล้วกันนะครับ So see you tomorrow. Okay, bye bye.
Bye.
Bye bye ครับ Thank you. Have a good night.